รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 8 Teen Age Create ไทย สนับสนุนความคิดนอกกรอบโดย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ในโครงการกบจูเนียร์ปี 8 Teen Age Create ไทยค่ะ ที่คุณผู้ชมจะได้รับชมผลงานสารคดีสุดสร้างสรรค์ของเด็กไทยหัวใจสารคดีที่ปีนี้นะคะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครบทุกอรรถรสอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เดินทางมาถึงเรื่องราวของน้องๆ จากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ลพบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้ว กับผลงานที่มีชื่อเรื่องว่าลพบุลุยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่มาออกแบบสร้างสรรค์นะคะ เมืองลพบุรีสถานที่ต่างๆ ให้มีความสวยงามในมุมมองที่แตกต่างออกไป จะเจ๋งแล้วก็จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ไปรับชมพร้อม ๆ กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดที่เก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีความหลากหลาย และยังเป็นที่ตั้งของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์
ค่ะ และยังมีความเจริญทางวัฒนธรรมที่ยาวนานกว่า 3,500 ปี
ปัจจุบันลพบุรีมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยว แต่ผลพวงของการพัฒนาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่สังคมจะต้องยอมรับและปรับเปลี่ยนในการดำเนินชีวิตต่อไป
ลพบุรีคือกลุ่มที่ เกี่ยวกับพวกศิลปินในลพบุรีครับรวมตัวกันเพื่ออยากจะสร้างงานศิลปะคือลพบุรีนี่ลบบุก็คือลพบุรีลุยก็คือผู้คนเนี่ยพร้อมใจกันที่จะลุยทำงานศิลปะเพื่อลพบุรีครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกงานวาดรูปเนี่ยมันมองเห็นได้เลย อีกอย่างงานศิลปะส่วนใหญ่อะบางคนเนี่ยเลือกที่จะต้องแสดงกันอยู่ในแกลเลอรี่แต่ว่าผมไม่อยากเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดเราแสดงกับ พื้นที่เป็นสถานที่จริงอย่างเงี้ยมันทำให้แบบทุกคนเนี่ยสามารถมาชมได้เลยนะครับอย่างสรรพสินค้าหรือว่าหอศิลป์เนี่ยคนต้องเดินทางถูกไหมครับแต่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอคนมาคนจะผ่านไปหรือคนเก็บขยะเนี่ยก็สามารถมองแล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจกับใครหลายคนหรือเด็กรุ่นใหม่ที่แบบ ไม่มีเวลาไปหอศิลป์ครับอาจจะขี่รถผ่านเงี้ยก็อาจจะแวะดูได้เลย มันจะเป็นสิ่งที่ง่ายครับผมก็ครับแต่คือผมจะคิดกับกลุ่มเนี่ยจะพลิกฟื้นกลับให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นะครับในอนาคต
ค่ะ กลุ่มลพบุลุย บางคนก็ไม่ได้เป็นเด็กลพบุรีโดยตรง บางคนก็เป็นเด็กต่างจังหวัด แต่ทุกคนที่มาทำก็คืออาศัยอยู่ในจังหวัดลพบุรี บางคนก็มาทำงาน บางคนก็มาเรียนที่นี่
ค่ะ ถือเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดดีๆ ของกลุ่มวัยรุ่น generation ใหม่ ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมของเราค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ พอดูแล้วรู้สึกแบบอยากจะลุกขึ้นไปทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวอาจจะต้องเริ่มจากการไปวาดนะคะกำแพงบ้านตัวเองก่อนละกัน แต่ไม่รู้ว่าจะสวยแล้วก็จะน่าประทับใจเหมือนที่น้องๆกลุ่มลบอุลุยเขาทำหรือเปล่านะคะ และที่สำคัญต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับไอเดียที่บรรเจิดความสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างสังคมสร้างเมืองให้แบบน่าอยู่ แล้วก็มีความสวยงามในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะคะ ก็ชื่นชมจริงๆค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปติดตามรายละเอียดของโครงการนะคะ แล้วก็เข้าไปส่งกำลังใจ ส่งแรงเชียร์ให้กับน้องๆได้ ผ่านทางเว็บไซต์ทีวีบูรพาและก็ Facebook ของทางรายการกบนอกกะลาและก็กบจูเนียร์ค่ะ วันนี้ก้ามปูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ